เมื่อวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2567 สถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี หรือ สบยช กรมการแพทย์ จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการ ขับเคลื่อนการดำเนินงานตามประมวลกฎหมายยาเสพติด ในบทบาทภารกิจคณะทำงาน จัดตั้งสถานพยาบาลยาเสพติด และสถานฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด รับรองคุณภาพการดำเนินงานศูนย์คัดกรอง และศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคม ระดับจังหวัด โดยมีทันตแพทย์ชุมพล ชมโชติ ผู้ช่วยผู้อำนวยการสบยช เป็นผู้กล่าวรายงาน นายแพทย์ไพโรจน์ สุรัตนวณิช รองอธิบดีกรมการแพทย์ เป็นประธานเปิดการประชุม และบรรยายพิเศษหัวข้อทิศทาง นโยบาย และกลไกการดำเนินงาน ตามบทบาทหน้าที่คณะอนุกรรมการจัดตั้ง และรับรองคุณภาพมาตรฐาน ศูนย์คัดกรองสถานพยาบาลยาเสพติด และสถานฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด และศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคม การจัดประชุมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจประมวลกฎหมายยาเสพติด ที่เกี่ยวข้องในอำนาจหน้าที่คณะทำงานระดับจังหวัด รวมทั้งร่วมวางแผนขับเคลื่อนงาน ด้านการจัดตั้ง การควบคุมกำกับ และการรับรองคุณภาพ 202 สถาน โดยมีคณะทำงานระดับจังหวัด ประกอบด้วย รองผู้ว่าราชการจังหวัด นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด และผู้รับผิดชอบงานยาเสพติด ทั้ง 76 จังหวัด และกรุงเทพมหานคร เข้าร่วมประชุมทั้งสิ้น 210 คน ซึ่งมีนายแพทย์สรายุทธ บุญชัยพานิชวัฒนา ผู้อำนวยการสบยช คณะผู้บริหาร และผู้เกี่ยวข้อง จากสบยช และโรงพยาบาลธัญญารักษ์ภูมิภาคทั้ง 6 แห่ง เข้าร่วมประชุม ณ โรงแรมเอเชียแอร์พอร์ต จังหวัดปทุมธานี